สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังสุขุสุขคนครับ พอกันมื้อนี้ ส่งหัวคำหัวแรงพี่น้องนะครับ อพอดีแอบได้รับแนวทางสายของอาจารย์คนพิมาย มันโทรมาแอดก็ไปหาหมอพี่น้องยากอยู่ ก็เลยถือโอกาสจะว่าอัดเสียงคนลงคลิปให้พี่น้องได้ชมกันช่วงตอนเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกา สี่สิบนาทีพี่น้องนะครับให้พี่น้องชมพี่น้องฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อติดต่อหาเพื่อนพี่น้องนะครับ ติดบอนอ อาจารย์คนพิมายรอฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันปล่อยแนวทางตัวใดก็รอเบิ่งนำกัน ครับว่าละอาจารย์
<laughs> แล้วแล้ว
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผมเป็นจังได้ตัดผมยุติบังหัน
เออสวัสดี <laughs> ตัดผมอยู่กัน
ครับผมบ้างแล้วมันบ่เนี่ย
ตัดแล้วแล้ววางแล้ว
ครับผมเห็นสายมาหลายสาย นะครับแต่กะบ่ได้โทรกลับยากไปโรงพยาบาลโยไปเจาะให้ร้อยมื้อนี่
เป็น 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 เออบอกว่าแต่ผู้ใดแล้วบ่ใช่ทวีเอ้ยเฒ่ามาเราเป็นไปทั่วมันคือกันนี่แหละ
ครับไปหาหมอห้องอื่น ครับ
แขวก็โยกไปหมดมาแล้ว
เป็น ครับเป็นไปทุกอย่างทุกแนวนั่นล่ะ
เออ
เอาฮอดมื้อใดก็อยู่ฮอดมื้อนั้นซุ่มเฮาก็ได้
<laughs> เท่านั้นตัว
เออเข้ามามันคือไก่ไม่ฟัง
เออ
เอออยู่พู้นแล้วรอไปฟังเขาแล้วซุ่มเฮาก็ได้
เออ
อืมเอาอาจารย์เป็นจังไดฟันดีแล้วติ
เออก็ว่า มันคือแต่เขาตะเลกวิ่งแท้พญายทวีเฮ็ดจังได
โอ้ย จะให้มันเข่าได้ไหมเอาเอาคู่ให้มันเข่าได้ไหมรู้จักว่าเขาจะเรียกวิ่งกัน
จะจับบ่ถือจักเที่ย เขาตะเลกวิ่งว่ะ
เออ อืมมันมันบอกเข่าเรียกจับคู่ก็พยายามจับมันเข่าตัว
เออให้จังว่าเฮ็ดจังไดอะ
ครับ พี่น้องเพิ่นได้โชคได้มาได้ไหม
งวดว่าหันก็ว่ามันเก้าหกหกเก้ามันยังไปออกเก้าศูนย์ก็หกศูนย์เสยอยู่เด่นจริงตัวนั้นอยู่
ครับให้วิ่งเก้าดิน้องนึงเนาะ
เออ
วิ่งเก้าเข้าถึงเข้าถึงอ่าเข้าถึงเก้าถึงหกแล้วแต่ว่าจับคู่บ่เข้า
เก่าวิ่ง จับกูมาเข้าตัว
ครับผม
งวดนี้ก็เก้าก็ศูนย์คือเก่าเลย
มาแล้วบ่อาจารย์
อืมเก้าก็ศูนย์ล่าง
เก้า เก้าเก้าบนบ่
เก้า เก้าก็ศูนย์ล่าง
เก้ากับศูนย์ข้างล่างเนาะ
ไอ้ล่าง
เก้ากับศูนย์ข้างล่างครับผม
ศูนย์ก็หกบน
ศูนย์กับหก บน
อืม
ครับ
เน้นศูนย์ละ
เด่นศูนย์
อืม
ครับเด่นศูนย์
เน้นเน้น
ข้างล่างก็เด่นศูนย์บ่อาจารย์
มัน ล่างก็เด่นศูนย์ด้วยกัน
เด่นศูนย์คือกันอืม
มันมาเท่ากันเนาะมันมาเท่ากันห้าสิบห้าสิบเลยนะ
เออ ครับ เลข
ให้ตัวเดียวได้เรียงวันนี่
ให้ให้จะเลขวิ่งบ่ครับอาจารย์
หมอจะให้สองตัวตัวเดียวเลย
อ่า เอามาเลยครับ
ให้เก่าสองตัวเดียวเลย
โอ้เก้าสอง
อืมตัวเดียวเลย
ครับข้างล่างเลยครับผม
ข้างล่างก็บนพอมาแล้วสองตัวนี่แหละตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวข้างบนเอาเก้าสองข้างล่างเอาสองเก้าโลดเนาะ
เก้าสอง เออนั่นแหละ
เอ้า
เก้าเก้าสองตัวเดียวเลย
ข้างล่างเอา ข้าง
นะ
ข้างข้างล่าง
ตัวเดียว
ข้างล่างเก้าสอง
เก้าสองตัวเดียวถือบนถือล่างละบนล่างละคนบนล่างตัวเดียวเลย
บัตร บัตรบัตรนี้อาจารย์เลขวิ่งอาจารย์คือเป็นเก้ากับศูนย์สั่น
เอามันมีเก่าตัวหนึ่งเหรอเก่า
เก้าตัวหนึ่ง อาจารย์
เก่า
อาจารย์คือเด่นศูนย์ครับอาจารย์
ยังว่ามันเด่นเก่าก็ศูนย์มันหมักมันหมักศูนย์หลายกว่านะ
เออมักศูนย์อะไรก็เขาบอกเขาบอกมีศูนย์เก้าศูนย์สองนะสั่น
เขาศูนย์สองตัวนึงก็ได้กันนั่น
เนี่ย เอา
สองศูนย์เออเอาสองตัวก็ได้เออ
นะครับอาจารย์เพิ่นว่า อืม
ตัวมักก็มักเก่าสองหลายๆอืม
อืมเก้าสองติ เอาเอาพี่น้อง
มักเก่าสองหลาย
อ่าเพิ่นให้ข้างบน ศูนย์กับหกเนาะอาจารย์เนาะ
ๆอืม จ้ะ
ข้างบนศูนย์กับหกเด่นที่ศูนย์พี่น้อง ข้างล่างอาจารย์ให้ที่ เก้า
เก้ากับศูนย์
กับศูนย์ เด่นที่สองเก้า อ่าเด่นที่ศูนย์อ่าจับคู่สองเก้าทั้งล่างทั้งบนเนาะอาจารย์
นั่นแหละสองเก้า
อืมตัวรองก็คือศูนย์สองสองศูนย์
เดี๋ยว เออจะลองศูนย์สองสองศูนย์แหละ
ครับอืมอาจารย์มั่นใจ
มันใจค่ะว่าอะไรมันใจตะเล็กวิ่งอะไร <laughs> จับมันไม่ถูกยักเตีย
เออ งวดนี้มั่นใจเรียกวิ่งยืนบ่
เด่นอยู่แล้วเด่นศูนย์นั่นแหละ
เด็ดศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
เออเด่นศูนย์รองเก้าล่างอ่ะ
เด่นศูนย์รองเก้ารับรองว่ามาแท้แน่นอนล่ะพี่น้อง
ทางบนกับ เอ่อทางทางบนกับเด่นศูนย์รองหกคือเก่านะ
อืม ข้างบนก็เด่นศูนย์รองหก อืมครับผม อืม
ตะกี้ถ้ามันถึกถ้ามันออกเลขล่างหกนี่มันจะ มันจะอยู่ทางถูกทางบนทางล่างนี่เด้ตะกี้มันมีแต่จังไหนมีแต่ถูกเท่าละตัวละตัวเด้
ครับ
ถ้าเขาบนก็จะมีเขาล่างนี่เป็นจังไดบ่
อืม ครับ
ตะกี้ว่าถ้ามันถ้ามันหกล่างมาสิทางบนก็ต้องถูกเด้แต่เดี๋ยวนี้มันจังไดผิดหมดจังวะ
โอ้
ตะกี้มีแต่เขาบนล่างบนล่างเลยเดี๋ยวนี้มีแต่เขาแต่ละ <laughs> ถ้ามีเขาล่างก็เขาบนอยู่แค่นั้นแหละ
อืม มันเป็นจังสั้นสิอาจารย์
นั่นเดียว
อืม
ตะกี้ว่าถ้าถูกเหล็กล่างปั๊บเหล็กบนก็ต้องเขามาเดี๋ยวนี้เหล็กบนถ้ามันถูกเหล็กล่างแล้วเหล็กบนก็มีเขาอยู่แหละเอ้า
อืม
แต่ไหนจะจับไปถูกจักเทียยังว่าอยู่เหล็กเอาลองเบิ่งเก่าสองนี่แหละเก่งเก่าสองนี่ตัวเดียวเลยแหละ
เก้าสองกับศูนย์สองอาจารย์เนาะ
นั่นแหละเก่าก็หกตัวเดียวกันเด้อ
เก้ากับหกตัวเดียวกันได้พี่น้องเด้อ มันระวังยากยากหรอกอาจารย์เลขตัวนี้
เออมัน
อันเฮาซื้อหกมันได้เป็นเก้าสันเฮาซื้อเก้ามันได้เป็นหก
นั่นแหละเออกันนั่นแหละ
โอ้ยสามงวดแล้วเด้มันมันเฮ็ดจริงจังใจตีลังกาไวๆเนาะอาจารย์เนาะ
เออ นั่นแหละ
หกกับเก้านี่
ที่ในงวดนี้ก็สัญจรพร้อมเรียนยายื่นแล้ว
สัญจร
อืม
ชัยนาทเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละใช่นาด
สัญจรชัยนาทพี่น้อง
อืม
สัญจรชัยนาทโอ้ยอาจารย์ฟันที่ศูนย์พี่น้อง อันที่ศูนย์มาคักเนาะอาจารย์เนาะวันนี้เนาะ
เออมาศูนย์ละไร
อืม
ศูนย์มันอยู่ศูนย์มันอยู่รักหน่วยเราก็เลยเอาศูนย์เล่นศูนย์เลยแหละ
ที่
ถ้ามันอยู่รัก ถ้ามันอยู่รักสิบก็จะเอารักเก่าอยู่นี่มันอยู่รักหน่วยเดียว
ครับ
งวดก่อนมันหนึ่งหกเวลามันอยู่รักสิบไปละ
ครับ
มันก็มันก็เด่นหก
ครับ
อืมก็นั่นแหละเล่นแบบนั้นเนี่ย
อืม สองเม็ดสองหางแข็งๆเอาง่ายๆคืออาจารย์ให้เม็ดเดียวแข็งๆนี่เก้าสองลดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าให้เก่าสองเม็ดเดียวเลย
คือศูนย์สองก็เป็นตัวร่องไปซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าจ้าตัวรอง
อืม สุดยอดพี่น้อง พี่น้องงามคักเลขอาจารย์งวดนี้นี่ล่ะมากจังซี่ล่ะ ถือบ่ถือก็ให้มันรู้ไปโลดตัวเดียวโคโลเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละเออนั่นแหละโอ้ยเนาะ
เออ เอาจังซี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นที่ได้มักถูกอกถูกใจ
เออ
อืมอาจารย์นั้นยังกินแรง
ว่าจะว่าจะต้มปลา
ต้มปลาติ
ต้มปลาดุก
โอ้สุดยอดตัวสองแซ่บเลยนะ ต้มปลาดุก
เออ
ฝนตกบ่ครับทั้งฝนอาจารย์ฝนตกบ่
มากินน้ำกัน โตกอยู่หลังสองมือนี่ละโตกแห้งอยู่
ครับได้พานไป
เพราะ
ได้ว่านเข้าแล้วติ
บ่ว่าท่านได้ไถหุดเลย
โอ้คือบ่ไถทั้งบนมันทั้งน้ำท่วมเร็วตัวทั้งพี่ไม้
เออถนนปีไม้ผมเลี้ยวเนี่ย
ครับผมเคยไปอยู่ไอ้อำเภอประไทยเด้แต่ก่อน
เออ
มีแฟนอยู่หันอยู่บ้าน ที่เล็กลุ่มดอนมันฟังนั่น ตั้งบ้านนุ่นแดง
โอ้ โอ้อยู่กับท้ายนี่หลุมดอนมันเนี่ย
แม่นคลองน้ำบางหันปลาดูขึ้นสันน้ำท่วมเบิดเข่าแตะก่อน
เออ เออแมนอยู่
เฮ้ยมีอดีตเก่าแฟนเก่าอยู่พุ่นแตะก่อนพูดล่ะตอนนี้เลิกล่ากันโดนแล้วไปอยู่ตัวผู้เดียว
เออก็ธรรมดาแหละเออธรรมดาละมีเข้าใจกันก็แยกกันกันอยู่นั่นละ
ครับ ครับผม น้ำมันคลองน้ำเนี่ยทั้งนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
เราตามมีเข้าใจกันนะ เออ
คลองน้ำพี่ไม้มาอำเภอประทายออกมาหันไปชุ่มพ่วงไปหันไหม
อืมแมนอยู่
ครับหอมหอมน้ำปลาดูแข่หลาย อ้าวขอบพระคุณอาจารย์หลายๆครับสำหรับแนวทาง
คนเรานี่เออ เอาเอาไอ้มันมาเนอะเอา
ครับได้เวลาแล้ว
ช่วยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์พยายทวีนี่เด้อ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ
อ่าอ่าอ่าไอ้มันหมานเฮงๆเด้อ
ครับผมอาจารย์คือกันครับร่างกายแข็งแรงด้วยอาจารย์เด้อ
อ่า เออ เออขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางครับผม
ย้อน เออ ย้อนกลับไปหาเจ้าคือกันนั่นแหละให้แข็งแรงคือกันนั่นแหละ
ครับผม ครับผมสาธุครับสาธุครับ
อ่า อ่าขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ นะพี่น้องนะครับ ได้ยินนำกันแล้วอาจารย์คน พิมาย จาก จังหวัดนครราชสีมา นะครับอยู่ทางเดียวกับแอดพุ่นละพี่น้องสมัยเป็นหนุ่มน้อยทางไหนมีครอบครัวแอดก็อยู่ทางพุ่นละพี่น้องทางอำเภอ พิมายทางอำเภอปะทาย นะครับลึงแกนทางพุ่นพี่น้องนะครับสาย อ่าคู่เมืองบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์นี่โอ้ยแอดลึงทั้งพุ่นหลายทั้งรู้จักเบิดพี่น้องกิโลศูนย์นี่ทั้งรู้จักดู <laughs> ไปผ่านดูพี่น้อง นะครับเอาตัวเลขแนวทางให้พี่น้องชมน้องกัน นี่คือของอาจารย์คนพิมายปล่อยต่องวดให้พี่ให้น้องได้ชมน้องกันหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทางของเพื่อนพี่น้อง นะครับฟันบน นับฟันที่ เก้าสองพี่น้องสำหรับตัววิ่งวิ่งศูนย์และหกเน้นที่หลักศูนย์รองที่สองศูนย์พี่น้องสำหรับสำหรับเลขล่าง ฟันที่ ศูนย์นะครับตัววิ่งตัวเด่นเด่นที่ศูนย์รองที่เก้า ฟันที่เก้าสองตัวเดียวพี่น้องเม็ดเดียวแข็งๆ นะครับเก้าสองบนเก้าสองล่างในงวดนี้ได้พี่น้องเด้อมักรีบหาจับหาจองสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะครับพอทุกพี่น้องฟังผมทวีคนเดิมเป้าทุกพี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้ไปพิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเพียงเท่านั้นได้พี่น้องเด้อมันไฟใหม่หมอเข้าไปเด้อบอกพี่น้องเออต้องกิ้วอยู่เอาใกล้จะฮอดเวลาแล้วนะครับจะเป้าใหม่เด้อหมอเข้าเด้อนะเสียบปลั๊กไว้พี่น้องนะครับโอ้ยนะครับจะเป้าใหม่ เอางอกหน้าของหลังจากไฟใหม่หมอเข้าเอา ขอจบไปแค่นี้ก็ได้พี่น้องยันไฟใหม่หมอเข้านะครับหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนพิมายนะครับฟันที่สองเก้าเก้าสองล่างบนได้พี่น้องเริ่มเม็ดเดียวแข็งแข็ง อยู่ดีมีแห้งแล้วก่อนจบคลิปนะครับขอบพระคุณแนวทางสำหรับอาจารย์คนพิมายที่ให้แนวทางมาในครั้งนี้ขอร่างกายแข็งแรงได้จารย์เด้ออายุมันคนยืนให้เฮงให้ปังร่ำร่ำรวยๆสู้ขู่สุขคนรวยกันยกช่อง เด้อครับเด้อสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เบิ่งแล้วมักแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์ เอาพี่น้องกดแค่ไว้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่เป็นพลังแรงแค่แรงใจลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพน้ำแดงพี่น้องขอคอหอยขอแขนน้ำอีป่าอีลุงอีพออีแม่เอ่ยไอ้น้องลงสู้ขู่สุกคนคือเก่าพี่น้องหักกันแพงกัน สวัสดีครับ